สาธุ เนี่ย
ถึงจะเกิดขึ้นนะครับ
คือการสาธุนี่คือการสั่นสะเทือนเอาพลังลบออกนะเจ้าค่ะแล้วเราก็น้อมระลึกถึงพุทธองค์ท่านก็จะดึงพลังลบออกให้เรา คือการสาธุแบบ
อาการปวดจะเช็คได้ทันที
แล้วก็เราก็จะเช็คได้ทันที
อ่ะผมถามก่อนตอนนี้ปวดอยู่ไหม
ตอนนี้อะฮะ
ตอนนี้เลยเนี่ย
มีตรงเนี้ย
รู้สึกอยู่ไหมว่าปวดอยู่อ่ะรู้สึกอยู่อ่ะงั้นเดี๋ยวลองดูกัน
ยังไม่จบ
ครับผมอ่ะโอเค อ่ะ ตอนนี้เราไลฟ์กันอยู่ตอนนี้เราไลฟ์กันอยู่นะครับเราอยู่กับน้องหญิงนะครับอยู่กับอาจารย์นะครับแล้วก็อยู่กับพี่โดมนะฮะเมื่อสักครู่มาจากเคลียร์ชัดๆซึ่งออกอากาศทาง เวิร์คพอยท์ สดๆกันไปนะครับแล้วก็เวลาของรายการหมดในระหว่างที่เราทำการรักษากันอยู่เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าอ่ะผมให้ทุกคนได้ดูเขาละกันแบบไม่ต้องตัดสินกันนะครับก็เช่นกันคุณต้นอ่าไม่ใช่คุณต้นขอไป คุณกุ้งเชื่อไม่เชื่อณตอนนี้เขานั่งอยู่ตรงนี้และเขาตั้งใจเต็มใจที่จะลองเข้าสู่วิธีการรักษาในแบบของน้องหญิงนะครับก็ ดูไปพร้อมๆกันเชิญครับ
เมื่อกี้ถึงไหนเรา
เมื่อกี้เขามาชาติสุดท้าย
เขามาชาติสุดท้าย
ทำไมนะคอยสาธุนะพี่โดมา
ข้อความเกี่ยวกับพี่กุ้ง เขาเป็นคนของเราเขามาชาติสุดท้าย
สาธุ เนี่ยจะมีคลื่นเนี้ยก็แปลว่าทำสำเร็จแต่ว่าเดี๋ยวเราทำทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆนะเจ้าค่ะ
ให้พี่เช็คร่างกาย
ก่อนนะเจ้าค่ะตอบได้สองประโยคอาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับอาจารย์ครับหายแล้วครับแค่นั้นเองไม่ต้องสงสัย
ถ้ายังปวดอยู่ก็ให้ก็ให้ตอบว่าอาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับ
เช็คก่อนเจ้าค่ะทีละขั้นตอน
เอามือ
เอามือลงก่อนพี่เช็คร่างกาย
เช็คอาการได้เลย
เจ้าค่ะ
อาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับ
อ่านั่นแหละก็จะตอบกันเหมือนโยนลูกบอลนะเจ้าค่ะโต้กันยานโต้กัน
อันนี้ไปช่วยวิญญาณ
อันนี้ไปช่วยวิญญาณนะ
อันนี้ไปช่วยวิญญาณ
เนี่ย
ให้ช่วยเหลือวิญญาณ
ให้ช่วยเหลือวิญญาณ
เป็นคนเป็นสัตว์
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานอันนี้เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ไม่เอ่ยชื่อไหมพระเจ้าค่ะ ไม่เอ่ย
ไม่เอ่ยก็คือ
ไม่ได้เอ่ยนะสัตว์เลื้อยคลานก็คือรวมรวมทุกประเภทนะครับ
ที่เราเราเคยมีวิบากต่อกัน
ทีนี้ อาจารย์จะถามให้ทุกคนตอบช่วยกันว่าช่วยครับ
ช่วยครับ
ช่วย
ใช่
ช่วยครับแล้วก็สาธุ
ขึ้นแล้วน้องหญิงท่านที่จะให้บุญ
จะให้บุญ
แล้วก็
แล้วก็สาธุอีกนะครับ สาธุสาธุเลยนะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอาจารย์จะถามก่อน
ให้อาจารย์ถามก่อนแล้วพี่กุ้งก็ตอบ
สัตว์เลื้อยคลาน
สัตว์เลื้อยคลานครับ
ทุกคนตอนนี้สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายขอความช่วยเหลือมาพวกเราจะช่วยมา
ช่วยครับสาธุ
ด้วยอำนาจพระพุทธธรรมพระสงฆ์สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนละโลภโกรธหลงออกแล้วปล่อยวางนะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้ถึงสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ จะมีสัญญาณสะอื้น
อันนี้เช็คดูก่อนนะเจ้าค่ะ
เช็คดูก่อนนะครับ
ทีละขั้นตอน
รูดไม่ติดนะเช็คเช็คดู
เช็คว่าที่ปวดหลังอยู่เมื่อกี้
เบาไหม
ว่าเบาไหม
ถ้า
ก็มีนิดหน่อย
อ่ะอยากจะพูดนิดหน่อย
ให้พูดได้เมื่อกี้บอกว่าให้พูดได้แค่สองคำ
อาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับ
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 อืมเนี่ยท่านก็จะเหมือนส่งยานมา
อันนี้เป็นข้อความ
เป็นข้อความถึง
เบื้องล่าง
เบื้องล่าง ให้ถอนสัจจะออก
ให้ถอนสัจจะออก ให้ขอขมากรรม
ให้ขอข
มากรรมเบื้องล่างนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม พญามัจจุราชขอขมาพญามัจจุราชนะครับ
แล้วก็น้อมจิตถึงมัจจุราชนะเจ้าค่ะแล้วไปขอขมา
ว่าตามนะครับ พูดเต็มกำลังปกติที่เราพูด
คือพูดพูดเต็มกำลัง
นะครับด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
กราบขอขมาลาโทษ
กราบขอขมาลาโทษ
ต่อพญามัจจุราช
ต่อพญามัจจุราช
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ด้วยเถิด
ด้วยเถิดสาธุ
เนี่ยจะมีสัญญาณสะอื้นแปลว่าขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นนะเจ้าค่ะ ลอง
ให้เช็คร่างกายดู
เช็คดูจ้ะ เจ้าค่ะ
เหลือก็ว่าไปตามเหลือ
ก็ไม่ต้องสงสัย
ไม่ต้องสงสัย
ยังยังเหลืออยู่ครับ
อาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับ
อาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับ
อืม ก็คือทำขั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะแก้กรรมออก
อันนี้ไปช่วยวิญญาณอีกนะครับ
ช่วยวิญญาณอีก
เป็นคนเป็นสัตว์ ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ อันนี้ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนนะครับไม่เรียกว่าคนไม่เรียกว่าสัตว์ แต่จะค้นหาก่อนนะครับเอามือลงก่อนนะครับ
พรหมไหม
อยู่ในโลกไหมพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้
นอกโลก
นอกโลก
นอกโลกนะครับไม่ได้อยู่ในโลก
สัตว์ต่างดาวเหรอ
เรียกว่าต่างดาวนะครับ
เรียกว่าต่างดาวสัตว์ต่างดาวก็คือไม่ได้อยู่ในโลก
ต่างดาวไม่ใช่สัตว์
ถ้าเป็นภาษามนุษย์ของเราที่เรียกว่าเชื้อโควิดอย่างเงี้ยนะเจ้าค่ะไปช่วยเขาออกไปจากร่าง
ต่างดาว ในที่ ถ้ามนุษย์โลกก็เรียกโควิดแต่เนี้ยอาจารย์ภาษาของท่านเรียกว่าต่างดาวเพราะเขาไม่ได้อยู่ในโลกเรา
เราก็ไปช่วยเขาออกจากร่างเรานะเจ้าค่ะ
ให้ตอบมาช่วยครับเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนสัตว์ทุกคนต่างดาวทั้งหลายขอความช่วยเหลือมาพวกเราจะช่วยมา
ช่วยครับสาธุด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่างดาวทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกและปล่อยวางนะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้ถึงต่างดาวทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
อ่ะทีนี้เช็คดูรูดไม่ติดก็คือต้องเช็คดู
รูดไม่ติดให้พี่เช็คดูเหมือนเดิมนะครับ
อืมทีละขั้นตอนเจ้าค่ะ
อย่าลืมนะพูดได้สองคำ
อืม
ถ้าเบาก็บอกว่าเบาถ้ายังเหลืออยู่ก็บอกว่า
ถ้าเหลือก็บอกว่าอาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับอย่างนี้เจ้าค่ะ
อาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับ
อืม ยังมีอีก
เป็นข้อความ เกี่ยวกับเบื้องล่าง หนึ่งสองสามหนึ่งสอง อ่าท่านสุวรรณท่านสุวรรณเกี่ยวกับท่านสุวรรณ
ให้แก้ไขต่อกันเหรอ
บัญชีบุญบัญชีบาปบัญชีบุญบัญชีบาป อันนี้เกี่ยวกับบัญชีบาปนะครับ ท่านสุวรรณ อีกว่าอะไรนะ
ให้แก้ไขต่อกันเหรอ
ให้แก้ไขต่อกันไม่ใช่ ให้ขอขมากรรม
ให้ขอขมาออก
ให้ขอขมากรรม ขอขมาออก
ขอขมาต่อต่อท่านสุวรรณ
ท่านสุวรรณนะครับ ว่าตามนะครับ ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
โดยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ข้าพเจ้า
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 กราบขอขมาลาโทษ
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 ต่อท่านสุวรรณ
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 ในทุกภพทุกชาติ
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 ด้วยเถิด
ด้วยเถิดสา
ด้วยเถิดสาธุ
รูดไม่ติดให้พี่เช็ค
อ่ะเช็คดูก่อนเจ้าค่ะ
เช็คอีกนะครับตามขั้นตอน
อ่าเช็ค มันก็จะเป็นเรื่อยๆ
อย่าต้องพูดว่าอะไรนะ
อาจารย์ครับ
เหลืออยู่ไหม
ถ้าเหลือง
อาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับ
อ่า คือแต่ละคนวิบากไม่เหมือนกัน
มีข้อความ นี่ว่าให้ถอนสัจจะออก
ให้ถอนสัจจะออก
ให้ถอนสัจจะออก
ครับ
จากใครพญาธรรม
เบื้องล่าง
กับเบื้องล่าง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามถอนกับพญามัจจุราช
พญามัจจุราช
ถอนกับพญามัจจุราช
ถอนออกนะเจ้าค่ะ
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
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 ข้าพเจ้า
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 ขอถอนสัจจะ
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 ของข้าพเจ้า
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 ที่มีต่อ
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 พญามัจจุราช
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 ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
ด้วยเถิดส
สา
สา
าธุ
นะครับพี่เช็คดูก่อน
เช็คดูก่อนเป็นขั้นตอน
ตามขั้นตอน
มันจะเป็นอย่างนี้นะเจ้าค่ะเช็คดู
ก็ก็เอ่อยังเหลืออาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับ
อันนี้เราก็เหมือนกำลังแก้กรรมนะเจ้าค่ะแก้ที่มันก่อให้เกิดสาเหตุนี้
มีข้อความ ห้าค
ครับ
เพราะว่าเหมือนเราเกิดหลายภพหลายชาติ
ำ
ซึ่งมันสามารถไปได้เรื่อยๆ
ใช่ ไปได้เรื่อยๆจนกว่ามันจะเบา คือคือเราไม่รู้หรอกว่าชาติไหนเราเป็นอะไรเราทำอะไรเวียนว่ายตายเกิดอะไรอันนี้กำลังแก้ให้
อืม
เป็นคำว่า
และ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 ปกติมันสามารถไปเป็นร้อยครั้งได้เลยไหม
ก็ถ้าหากว่าคนนั้นทำวิบากอะไรมามันก็ขึ้นมาเองของมันแต่ไม่ถึงร้อย
แต่ไม่เคยขึ้นขึ้นถึงขนาดนั้น
แต่ก็คือไปเรื่อยๆตามญาณนี่แหละเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยคือเรา
บางบางคนจุดเดียวมีเป็นสิบอย่างเงี้ย
ใช่
คือมันต้องเช็คไป
อืม
ตามตามวิบาก
เรื่อยๆจนกว่ามันจะไอเนี้ย
ที่เคยที่เคยได้ทำไว้ในอดีตนะเจ้าค่ะนี่เราแก้กรรมนะเจ้าค่ะแก้กรรม
อันนี้เป็น อันนี้เป็นข้อความคำว่า ขึ้นคำว่า
เกี่ยวกับอะไร เขาเป็นคนของเราเหรอ
เกี่ยวกับเบื้องบน หลวงพ่อท่านพ่อท่านแม่เกี่ยวกับท่านแม่
ท่านแม่ ต้องช่วยเหลือผู้คนเหรอ
ไม่ใช่ ให้ขึ้นว่าให้
ให้
ให้
ถอนสัจจะออก
ไม่ใช่ เกี่ยวความเป็นจริงไหมพระเจ้าค่ะ เกี่ยวกับความเป็นจริง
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 ใช่คำเนี้ย
คือคือน้องกำลังกำลังแกะท่านบอกว่าให้แต่กำลังหาว่าให้ทำอะไรเพราะอืม
คำเนี้ย ให้สื่อ ตามความจริง ให้สื่อตามความจริง
ให้สื่อตามความจริง นะให้สื่อตามความจริงนะเจ้าค่ะเพราะบางสิ่งบางอย่าง
ให้สื่อตามความจริง หมายถึงสิ่งที่กำลังอันนี้อยู่
ได้รู้ได้เห็นอยู่ตอนนี้
คือที่ได้รู้ได้เห็นได้สัมภาษณ์ได้อะไรอย่างเงี้ย
ให้สื่อตามความจริงเพราะส่วนมากไม่ค่อยจริงอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ให้ทำไปตามจริง คืออาจารย์น้องหญิงพูดยังไงก็หมายถึงว่าก็ไม่ต้องไป หมายถึงทำบิดเบือนนะครับหมายถึงว่า สื่อไปตามนั้นอย่างเงี้ยครับ
ให้เป็นไปตามนั้นอืมอืมอ่าอ่าน
ข้อความจากท่านแม่ให้สื่อตามความจริง
พนมมือเลย ส
ส
ส
า
าธุ
าธุ
เนี่ยจุกเลยเจ้าค่ะ
จุกเลย
เห็นไหมสังเกตอาการนะเจ้าค่ะ
ที่ลองเช็คอีก
เช็คดูที่
เอา
เช็คอีก
คือคือไม่ต้องสงสัยแล้วก็ลองเช็คอย่างเงี้ยเพราะว่าคลื่นมันไม่มีแล้ว
อันนั้นขออะไร ทำไปเรื่อยๆแต่ว่าเนี่ยนี่กำลังแก้ไขให้อยู่อะ
อ๋อแล้วครับ
ใช่ก็คือแก้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับ
อ่า
คือ
ไม่อย่าเพิ่งนั่นก่อนอย่าเพิ่งก่อนยังไม่จบ
คือไม่ต้องสงสัยเจ้าค่ะ
ที่ไม่ต้องสงสัยหรอก
กระบวนการ
อืม
นะครับมันยังไม่จบ
คือท่านจะคุยอะไรกับเราท่านก็จะคุยไปเอง
อ๋อครับ
ถ้ายังยังสั่งอะไรไม่เสร็จมันก็คือยังไม่จบแค่นั้นเอง
มันยังไม่จบไงจนกว่าจะจบเออเออเออแค่นี้
คือบางทีท่านจะสื่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะบางหลายสิ่งหลายอย่างที่น้องหญิงเจอมันไม่ใช่แบบ
มีห้าคำ อันนี้เกี่ยวกับองค์พ่อ
ที่ที่เห็น กับความจริงอย่างเงี้ย
ดูขึ้นมาที
อันนี้เกี่ยวกับองค์พ่อนะครับคือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ
อืม
คือท่านจะพูดมา
อืม
เราก็จะแกะข้อความแบบเนี้ย
ขึ้นว่าเจ้า
เจ้าเจ้าคนไหน
อืม
เจ้า
ใช่
อืม
อ๋อ อ๋อท่านบอกว่าเจ้าไม่ต้องสงสัย
เจ้าไม่ต้องสงสัย
ถ้าพี่สงสัยมันจะไม่ออกนะครับ
เจ้า คือไม่ต้องสงสัยปล่อยจิตให้สบายนี่คือขั้นตอนที่น้องหญิงรักษาเพราะ
ท่านจะคุยด้วย
อ๋อ
ฉะนั้นเรามีหน้าที่ทำสมาธิแล้วก็ปล่อยพลังออกอย่างเดียวแค่นั้นเอง
อ๋อ
ถ้าสงสัยมันไม่ออก
คือถ้าลังเลสงสัยมันจะปิดกั้น
ปิดกั้น
คือทำสมาธิไม่ต้องสงสัยในขั้นตอนนะเจ้าค่ะ
คือมันขึ้นอะไรมาพี่พี่ก็แค่ทำตามรับรู้
คือคือคือญาณก็จะเช็คไปตามญาณอย่างเงี้ยเราก็แค่
รับรู้รับทราบ
อืม
รับรู้รับทราบแล้วเราก็ปล่อยคลื่นออกไปแค่นั้นเอง
เสร็จแล้วค่อยมาถามทีหลัง
เสร็จแล้วค่อยถามค่อยคุยกัน
ถ้าอยากถามก็ค่อยคุย
เพราะตอนนี้กำลัง
ใช่
ทีหลัง
รักษาอยู่
คือตอนรักษาเนี่ยไม่ต้องสงสัยอะไรเลยให้เราระลึกถึงเบื้องสูงแค่นั้นเอง
โอเค
อืม
ลองดูนะครับ
ครับ พี่โดมอ่าน
ข้อความจากองค์พ่อเจ้าไม่ต้องสงสัย
พี่โดม ส
สา
สา
า
ธุ
ธุ
อ่าพี่เช็คต่อ
เช็คดู
เช็คดูเอว
มันจะเป็นแบบนี้แหละเจ้าค่ะก็คือเช็คเหลือแล้วก็พูดตามนั้น
คือมันยังเหลืออยู่ครับ
มันเกิดกรรม เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นขอขมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวคำขอขมา
มันขึ้นกรรมขอขมา
เดี๋ยวนะครับ ผู้ชาย
ผู้ชายขอขมาผู้ชาย
ในนี้ไหมพระเจ้าค่ะ
ใน
อยู่ในนี้ นี่ขอขมา
ขอขมานี่
ขอขมาผม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปึ๊บก็เช็คไปตามนั้นแหละ
อดีต
เป็นอดีต
นะครับ
ในอดีต
อดีตชาตินะเจ้าค่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมอาจารย์ถามนะอันนี้เรียกเพราะพี่เรียกคนนี้ว่า
พี่อั๋น
พี่อั๋นนะครับผมจะได้พาพูดนะครับว่าตามนะครับด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
กราบขอขมาลาโทษ
กราบขอขมาลาโทษ
ต่อพี่อั๋น
ต่อพี่อั๋น
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ
ยัง
มีอยู่นะครับ
คือนี่น้องหญิงกำลังแก้ไขวิบากให้นะ
มีขอขมาอีก
ทีนี้มันขึ้นยานอะไรมาแล้วก็แก้ไปตาม
ขึ้นว่าผู้หญิง
ขึ้นว่าผู้หญิง
อยู่ในนี้ไหมพระเจ้าค่ะหรืออยู่ข้างนั้น
อยู่ข้าง
อันนี้มีกี่คนครับผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงยกมือหน่อยนะคะ
นอกนอกจากน้องมิ้วมีผู้หญิงคนไหนอยู่ในห้องนี้อีก
นี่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 
นี่
อ่ะลอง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 มา
พาเราที่ไปรับเรา
คนที่ไปรับเราอ่ะมาคนไหนนี่เหรอ
มิ้ว
ใช่
มิ้วมิ้วเดินมามิ้วลองเดินมา
เออคนนี้ใช่ไหมเออคนนี้
อ่าคนนี้โอเค
เฉย
มันมันมันขึ้นว่าผู้หญิงแล้วเดี๋ยวน้องจะเช็ค
เนี่ยขึ้น
จะมีเสียงจะมีสัญญาณสะอื้นจากอาจารย์สัญญาณสะอื้นก็เหมือนว่าจะสังเกตเหมือนเวลาเด็กร้องแล้วเวลาจะหายอ่ะก็จะสะอื้นเนี่ยมันก็จะเป็นโดยอัตโนมัติเป็นตลอดเวลาเวลาเนี่ยครับไม่ได้ทำเองมันขึ้นเองโดยอัตโนมัติ
อันพี่ขอขมาอันชื่อชื่ออะไรนะ
น้องมิว
มิวอ๋อเรียกว่าน้องมิวนะ
ครับ
อาว่าตามนะครับด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
กราบขอขมาลาโทษ
กราบขอขมาลาโทษ
ต่อน้องมิว
ต่อน้องมิว
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ด้วยเถิด
ด้วยเถิดสาธุ
ยังเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวกรรมขอขมาคำห้าคำจุดเดียวเยอะมาก
เอ
สัญญาสมาธิ
พี่อันมีอะไรจะถามต่อไหม
สัจจะ เนี่ยนะครับ
จริงๆไม่มีก็แค่มันก็มันก็ต้องทำไปเรื่อยๆ
ต้องทำไปให้จนจบ
คือมันเป็นวิบากกรรมเก่า
ถ้าไม่จบมันไม่หมดไม่ออก
ไม่ไม่ไม่จบก็คือไม่ไม่หาย คือมันเป็นวิบากเก่าเพราะว่าท่านมาเคลียร์มาเคลียร์ให้สะอาด
เดี๋ยว
คือพอคนชาติสุดท้ายเนี่ยมันต้องสะอาดเนี่ยเจ้าค่ะมันถึงจะไปเหมือนเราจะเป็นยกระดับจิตวิญญาณขึ้นแล้วเราก็จะอยู่ในคลื่นอีกอันหนึ่ง เป็นคลื่นยาน
น้องหญิงให้ถอนสัจจะออก
พยาธรรมนิกราชเหรอ
เอาเอาลอง
เดี๋ยวถอนสัจจะกับ
พยาธรรมนะครับ
พยาธรรม
พยาธรรมิกราช นะครับว่าตามนะ
ถอนออกมาเจ้าค่ะ
โดยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถอนสัจจะ
ขอถอนสัจจะ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ที่มีต่อ
ที่มีต่อ
พยาธรรมิกราช
พยาธรรมิกราช
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ
เนี่ยพอมันไม่มีคลื่นเราก็ต้องเช็ค
ทีนี้ให้พี่เช็คเช็คดู
เอาเอาเอาอย่างนี้นะครับมันตึงที่จุดเดิมเลยครับ
ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่ครับ
ยังอาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับ
คำให้คำ คำว่า มันขึ้นว่าเขา พี่เอามือลงก่อนครับ
เดี๋ยวจะหาคำก่อน คือต้องแกะให้ได้นะเจ้าค่ะคือต้องแกะให้ได้ถึงจะแก้ตรงนี้ได้อย่างเงี้ยคือทุกคนที่มารักษาเราก็อย่างเงี้ยเจ้าค่ะบางคนเป็นชั่วโมง ไม่ได้ว่าทีเดียวนะเจ้าค่ะ คือเพราะว่ามันเป็นอดีตชาติด้วยอย่างเงี้ยมันไม่ได้แค่ชาติเดียวนะเจ้าค่ะ บางทีเป็นกรรมกับสัตว์เป็นกรรมกับอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้
แต่ยังแต่อย่างน้อยแปลแปลว่าถ้าอยู่ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวเกิดเขาต้องใช้สตูดิโอต่อ
หรือว่าจะไปห้องนั้นล่ะ
ไปห้องที่เรานั่งอยู่ได้ไหม
ก็ได้
ก็ได้ครับ
ได้ครับงั้นงั้นงั้นหมายความว่าสามารถหยุดแล้วค่อยทำต่อได้อย่างเช่นสมมติว่าคนมาวันนี้ไม่หายวันรุ่งขึ้นหรือเราก็นัดกันมาใหม่ได้
บางคนมาถึงสี่ครั้ง คือคนนั้นน่ะเขาเป็นอะไรนะที่หมอเรียกว่าอะไรจะผ่าตัดตรงเนี้ย เขามาโอ้พ่อจะนับนับครั้งเลยว่ามาห้าครั้ง
อ๋อบอกแต่บอกก่อนเลยว่าต้องห้าครั้ง
ใช่คือแล้วแต่คน
แล้วแต่คน
แล้วแต่คน คือคือแล้วแต่วิบากนะเจ้าค่ะมันไม่ใช่ว่าแบบ คือถ้ามีวิบากมากเราก็แก้ไปเรื่อยๆ
ซึ่งเรารู้เราจะรู้ก่อนไหมครับว่าเราต้องมากี่ครั้งหรือต้องใช้อย่างเช่นจากเนี้ยประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ถึงหรอกเจ้าค่ะ ถึงไหมท่านพี่ เนี่ยแล้วก็แก้ไปเรื่อยๆแต่ไม่ไม่ได้ถึงชั่วโมงหรอกเจ้าค่ะส่วนมากที่รักษา
อันนี้ไม่ถึงหรอก
แต่แค่บางสิ่งบางอย่างที่มันต้องแกะออก เนี่ยเนี่ยที่ที่น้องหญิงบอกมันแกะออกเนี่ยแกะ password ออกคือบางทีมีกรรมกับสัตว์มีกรรมกับมัจจุราชมีกรรมกับอะไรที่เป็นอดีตของเราอะเราเวียนตายเวียนเกิดหลายภพหลายชาติ
แต่ไม่มี ทางไม่หาย
ก็ปกติก็ดีขึ้นทุกคน
นอกจากจะไม่เชื่อนะครับถ้าคนไม่เชื่อเรื่องกรรมนี่ทำยังไงก็ไม่ออก
เพราะว่าเจ้ากรรมไม่ให้อภัยไงเจ้าค่ะสมมติพาไปขอขมามัจจุราช แล้วเราไม่เชื่อว่ามีมัจจุราชอย่างเงี้ย แล้วลองคิดดูว่าถ้าเราตายไปเราเป็นพลังงานเนี่ยเหมือนเหมือนพี่อั๋นเนี่ยตามอยู่เนี่ยแล้วบอกว่าให้ขอขมาพี่อั๋น แล้วเขาก็เชื่อว่าพี่อั๋นมีจริงอย่างเงี้ย แล้วพี่อั๋นจะให้อภัยเขาไหมล่ะ มันคือพลังงานไงเจ้าค่ะคือคือคือผีเนี่ยบางคนก็บอกว่าไม่มีจริงแต่บางคนก็หลอนเพราะเจอผีอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังวัดไม่ได้เพราะมันเป็นอนุภาคที่มันเล็กมากไงเจ้าค่ะ ทีนี้เรื่องราวเหมือนเนี้ยมันเป็นมันเป็นภพภูมิมันเป็นฮาโลแกรมหรือเป็นอะไรที่ซ้อนภพภูมินะเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ได้เชื่อเรื่องการเวียนตายเวียนเกิดเนี่ยพูดยาก แต่จริงๆแค่คิดบวกก็คือทำตามไปขั้นตอนเพราะเราเช็คไม่ได้แต่น้องหญิงรักษาไงน้องหญิงเช็คเป็นแบบเนี้ยก็ต้องแก้แบบเนี้ยให้ได้พารามิเตอร์แค่นั้นเอง
ครับนะอ่ะก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องหยุดไลฟ์กันก่อนถูกไหม
ผมผมผมเนี่ยผมเมื่อวานไปที่ไทยรัฐเนาะแล้วเขาบอกว่าเจอวิญญาณห้าหมื่นดวงผมอยากรู้ที่นี่มีไหม
มี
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 ยังไงครับ
ไม่ใช่เป็นยังไงถ้าถ้าอยากให้เช็คก็จะเช็คให้ฟัง
การการการที่บอกว่าที่นี่มีวิญญาณแปลว่า ผีไหมฮะหรือไม่คนละเรื่องกันวิญญาณคือผีไหมฮะ
เดี๋ยว ผีเลยแหละ
วิ
ญญาณคำว่าผีก็คือยังไม่มีบุญ ยังไม่มีบุญถ้าเป็นเทพก็เรียกว่าจิต เทพเนี่ยก็เรียกว่าจิต
อ่ะดูนะว่าใช่เทพไหมใช่เทพหรือว่าใช่ผีดูนะเจ้าค่ะ
อ่ะอันนี้ใช่เทพไหมพระเจ้าค่ะ ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เทพ
ใช่ผีไหมพระเจ้าค่ะ
เนี่ยเขาเรียกผี
มันขึ้นว่าผี
ก็คือคนไม่มีบุญไม่
ผีก็คือไม่มีบุญ
และและและเราต้องทำอะไรกับ
เดี๋ยวจะให้บุญ
ก็จะให้บุญ
เดี๋ยวจะช่วยเขา
ก็เอ่ยปากว่าอาจารย์ครับผมอยากช่วยเขาครับ
ครับ
ให้
พูดต้องพูดตามเลย
พูดเลยเจ้าค่ะ
อาจารย์ครับผมอยากช่วยเขาครับ
เออเนี่ยเดี๋ยวนะ
สาธุ
จะให้บุญเขา
จะให้บุญเขา
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดวงจิตดวงธรรมทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมด
ให้ถึงดวงจิตดวงธรรมทั้งหลายด้วยเถิด
สาธุ
อยากให้ มนุษย์ได้รู้ไหมพระเจ้าค่ะ
อยากให้มนุษย์ได้รู้
อันนี้อยากให้รู้นะเดี๋ยวจะเช็คจำนวนให้ฟัง
จำนวน
อาจารย์จะเช็คเป็นตัวเลขให้ฟัง
จำนวนวิญญาณที่เนี่ย
ใช่ใช่ อ่าดูนะหน่วยหลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้าน เนี่ยขึ้นมาร้อยล้าน
หลักร้อยล้าน
วิญญาณนะไม่ใช่มนุษย์นะเขาเขาไม่ได้มีตัวตนเหมือนเรา
นะเจ้าค่ะ
มันเล็กมากอนูเขาเล็กมาก
ขนจิตวิญญาณทั้งหมดไปยุคใหม่ เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน
อันนี้ยังน้อยนะ
มันก็จะ
อันนี้ยังน้อยที่ที่เราช่วยที่อาจารย์ช่วยออกจากร่างกายของมนุษย์เนี่ย
นับไม่ได้
นับไม่ได้ ที่ทำให้เราปวดเมื่อยที่ทำให้เราป่วยน่ะ
อืม
อันนี้มากกว่าอันนี้ยังเป็นตัวเลขอันนี้ยังนับได้
มันเยอะ คือวิญญาณเนี่ยมันก็รวมทั้งเชื้อโรคหรืออะไรที่จองเวรเราในเซลล์ต่างๆมันเยอะ
อืม
ทีเนี้ยแล้วแต่ว่ากรณีไหนอย่างเงี้ย
ครับผม
อืมโอเค
นะ อ่ะก็ เราอยู่ในระหว่างการรักษานะครับแต่ว่าในเบื้องต้นนะตอนนี้
ยังไม่จบขั้นตอน
ยังไม่จบ
ยังก็ยังไม่จบนะครับซึ่งทางทางทางทั้งสามท่านก็บอกว่ายังไม่จบนะครับแต่เดี๋ยวจะต่อหรือไม่ต่อแล้วแต่เฮียกุ้งแต่ว่าเดี๋ยวไลฟ์เราอาจจะต้องจบเท่านี้ก่อนนะครับด้วยด้วยสตูต่างๆที่เราจะต้องใช้นะครับเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมผมเอ่ยไปตั้งแต่ตอนต้นนะฮะ แค่จะตัดสินว่าเชื่อไม่เชื่อนั่นก็เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับก็เช่นกันเราไม่ได้ทำรายการขึ้นมาเพื่อที่จะสรุปว่าถูกผิดจริงโกหก อันนี้คือป่วยไม่ป่วยใช่ไม่ใช่อะไรยังไงทั้งสิ้นก็มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเราเอามานะครับเขาให้เกียรติกับรายการเราเชิญมานั่งตรงนี้ผมให้เกียรติกับเขานะครับถามตอบคุณผู้ชมได้รับชมทำหน้าที่ในการเป็นสื่อกับเคลียร์ชัดๆส่วนจะเคลียร์แล้วคุณผู้ชมรู้สึกว่าชัดไปในด้านไหน แล้วแต่คุณผู้ชมเช่นกันนะครับยังไม่ต้องรีบสรุปใจก็ได้เดินหน้ากันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับโลกนี้เต็มไปด้วยความเชื่อ แต่ เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราเชื่อก็ไม่แปลก สุดแท้แต่เลยครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะจ๊ะทาง เวิร์คพอยท์ บ่ายโมงตรงนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราก่อน
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเฮียกุ้งด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวแล้วแต่เฮียกุ้งนะ
ครับ
ตามสบายนะครับได้ครับเจอกันครับคุณผู้ชม
ครับผมครับผม สวัสดีครับ